ตอนนี้คุณลุงสบายใจอย่างคะ สบายแล้วยังคะ
ครับ
สบายแล้วนะคะ คุณลุงเห็นภาพพระพุทธเจ้าไหมคะตอนนี้
เห็นครับ
เห็นภาพพระพุทธเจ้านะคะ
ครับ
พญายมราชยังอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
ท่านพ่อท่านแม่อยู่นะคะ
อยู่ครับ
เมื่อคเศษที่แล้วเรามาจบลงตรงยมโลกียนรกขุมที่สี่ซึ่งเป็นนรกเกี่ยวกับพวกสุรา ขอบารมีพระพุทธเจ้าขอบารมีท่านพ่อท่านแม่และท่านพญายมราชพาไปดูพวกดื่มสุราอีกสักนิดนึงนะคะ ว่าถูกทรมานยังไง
อืม
ถูกทรมานยังไงคะ นอน
ครับ
แล้วมีอะไรนะ
โอ้ยมีน้ำทองแดง
กรอกปาก
ครับ
นายนิยบาลเขากรอกให้เสร็จนะ
มันก่อโดยอัตโนมัตินะ
อ่ากรอกลงไปแล้วเนื้อตัวเป็นไงคะ
เปื่อยเน่าไปแล้วก็มีถ้าเหลือแต่กระดูก
ยุ่ยไปเลย
กระดูกก็โอ
แล้วเต็มขึ้นมาใหม่ไหมเนื้อ
้ยหลุดไปอีก
เนื้อเต็มขึ้นมาใหม่อีก
เนื้อกลับมาอีกแล้ว
ไม่มีการตาย
โอ้
นะ สำหรับพวกดื่มสุราลงมาก็มาถูกทรมานไอ้เจ้าน้ำทองแดงนี่คือโลหะร้อนๆแดงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่อไปยมโลกียนรกขุมที่ที่ห้า นรกขุมที่ห้าได้มีชื่อว่าอาโยคุระนรก สำหรับนรกขุมนี้ขอบารมีพระพุทธเจ้าขอบารมีท่านพ่อท่านแม่และท่านพญายมราชช่วยเห็นสัตว์นรกตามความเป็นจริงเป็นนรกเกี่ยวกับเรี่ยรายค่ะ พวกเรี่ยรายคือไปบอกบุญเขาจะมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างนู่นสร้างนี่เสร็จแล้วเอาเงินไปใช้เป็นส่วนตัวซะไม่ได้เอาไปสร้างหรือว่าเอาไปสร้างเป็นเพียงบางส่วนกันเอาไปกินซะบ้างเอาไปซื้อเหล้าหรือไปเลี้ยงพวกพ้องอะไรก็ตามใจพวกนี้เมื่อตายลงมาแล้วจะมีโทษยังไงคะดูภาพสิคะ
อืม ก็มีโทษมานรกเช่นเดียวกัน
มานรกขุมนี้นะคะ
ครับ
การทรมาน สัตว์นรก
โอ้
กินอะไรดู
โอ้พวกนี้กิน ว้า กินของบูดของเน่า
ร้อนเหล็กแดงไหม
ของสกปรก
ก้อนเหล็กแดงมีไหมคะ
มี
ก้อนเหล็กแดงใหญ่ๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าความชั่วนะคะทำให้เห็นเป็นก้อนเนื้อหอมน่ากิน
ใช่ใช่ใช่
คว้าเอามากินพอกินแล้วเป็นยังไงผล
โอ้โหกินแล้วมันก็ โอ้โห
ตัวไหม้ไปทั้งตัว
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่
เนื้อเต็มขึ้นมาอีก
อ่าเป็นเสือหิว
ขึ้นมาอีกก็กินอีกเอาอีก
กินเข้าไปอีกนะ
โอ้
นี่พวกนรกเรี่ยไรเพราะฉะนั้นพวกที่เรี่ยไรเขาแล้วไม่เอาเงินไปตามทำตามที่บอกเขาไว้ก็มาตกนรกอย่างนี้นี่ยมโลกียนรกนะคะ
ครับ
ต่อไปนรกขุมที่หก ยมโลกียนรกขุมนี้มีชื่อว่าปิสกะปัปพตะนรก เป็นนรกของพวกข้าราชการโกงของหลวงค่ะ
ใช่ อ๋อพวกนี้
ถูกทรมานยังไงคะ
อืมอืมอืม แหมสมัยทุกวันนี้ไม่แย่เลยครับ มันคอร์รัปชันมันเยอะอ่ะ
ถามท่านพญายมที่เป็นไงคะ สมัยปัจจุบันคอร์รัปชันเยอะๆเนี่ย
โอ้พวกนี้มานรกอีกแล้ว
อ่ามานรกถูกทรมานยังไงคะ
โอ้
โกงของหลวงไฟมีไหมคะ
ตายเลยพวกพวกนี้เอาหนักหน่อย
เอาหนักหน่อยนะคะ
ครับ
โกงของหลวงเหมือนกับโกงประชาชนทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
อืม เพราะพวกนี้ก็มาถูกทรมานคุณลุงลองดูสิคะว่าถูกทรมานต่างๆนานากันไหม
ผิดกันครับ
ผิดกันยังไงคะ
ไอ้พวกนี้ทรมานหนักหน่อย
หนักหน่อยใช้อะไรเป็นเครื่องทรมานคะ
อืม
อาวุธประเภทไหน
ตายเลย ไอ้พวกนี้ใช้ อาวุธทิ่มแทงและหอกและดาบ
ขึ้นเธออ่า มีลูกทุบอะไรด้วยไหม
โอ้ยมี
จับยัดใส่ปากมีไหม
มีไอ้ทั้ง
ง้างออกมา
ครับ
ถูกทุบนิ้วทุบมือดึงแขนดึงขาในสารพัด
ใช่ โอ้ยแล้วก็นอนทรมาน
นอนทรมานไฟท่วม
ท่วมตัวเลย
ในพวกข้าราชการโกงของหลวงนะคะพวกนี้ลองดูอีกทีมุมด้านโน้น
ครับ
มีภูเขาบ้างไหม
มี
นะแล้วสัตว์นรกถูกไงคะ
เออ
บดขยี้
ตาย
ภูเขานั้นมันเลื่อนได้นะคะ
ใช่ครับ
กลิ้งทับลงมาร้อนเป็นภูเขาเหล็กร้อนนะบดขยี้ทุบตัดแบนพอแบนแล้วมันก็รวมเนื้อรวมขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ
โอ้โห แล้วล่ะ พอไอ้พวกเขาผ่านไปข้างหลังมันก็ มีเนื้อหนังขึ้นมาอีก
อ่า
ขึ้นมาอีกแล้วกาบมาอีกแบนอีก
ข้าราชการโกงนะก็โดนแบบนี้
ครับครับครับ
ต่อไปยมโลกียนรกขุมที่เจ็ดมีชื่อว่าทุสสนรก ทุสสนรกนี่เป็นนรกที่มีแม่น้ำเป็นน้ำกรด พวกนี้เป็นพวกชาวบ้านโกงชาวบ้านด้วยกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชาวบ้านโกงชาวบ้านนะคะ
พวกเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อืม
ไม่มีความ เมตตาต่อกัน
อืม นรกแม่น้ำน้ำกรดนี่พวกนี้ก็โดดลงไป
ใช่ครับ
ในน้ำเพราะนึกว่าเป็นน้ำใสเพราะความร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โดดลงไปแล้วดีไม่ดีเห็นน้ำแห้งเป็นแกลบเหล็กไหม
ครับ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 
แกลบเหล็กแกลบไฟนะคะ
ใช่ครับ
อ่า นั่นน่ะโดนหรือไม่ก็มีตาข่ายเหล็กแดงคอยรองรับอยู่นะไอ้พวกนี้อยากไอ้ที่จะโดดลงไปเพราะเห็นว่าน้ำมันใสมันเย็นนะ
ครับ ใช่ใช่นึก
จะได้บรรเทาความร้อนซะบ้าง
ถูกถูกถูก
อ่านะ
นึกว่าจะเย็นมาหาเย็นไม่ลงไปแล้วตาย
อ่า ไม่มีแล้วร้อนซะอีก
อืมอืม
ต่อไปยมโลกียนรกขุมที่แปดมีชื่อว่าสีตะโลสิตะนรก ขอพญายมราชท่านช่วยพาไปให้ดูเป็นนรกน้ำกรดเหมือนกันเป็นน้ำกรดเย็นค่ะ เป็นน้ำกรดเย็นเฉียบนะคะพวกนี้เป็นพวกขาดเมตตาปากร้าย
อืม
นี่ใช่ไหมคะ
มีครับ
ต่อไปนรกขุมที่เก้ายมโลกียนรกขุมนี้มีชื่อว่าสุนัขขนรก สุนัขขนรกนี่ไม่ได้มีสุนัขนะคะเป็นนรกที่อยู่เฉพาะของพวกปากไม่ดี ด่าว่าพ่อว่าแม่ ด่าว่าสมณะชีพราหมณ์ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบ นะคะถ้าประพฤติเลวนี่คงยังไม่ต้องมามั่งถามท่านพญายมราชสิคะ
ครับ
ถ้าด่าว่าพวกประพฤติเลวเป็นไรไหม ต้องมาไหม
ก็เบาหน่อย
ไม่ต้องมาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม แต่ว่าพวกสมณะชีพราหมณ์เขาเขาทำความดีไปด่าไปว่าเขานะคะหรือด่าว่าพ่อด่าว่าแม่ก็มานรกขุมนี้เหมือนกันนะ
ครับ โอ้โห ไอ้พวกนี้ปาก น่าดู
เป็นไงคะ
มันเปื่อย
เปื่อย
ครับ
ปากเปื่อยเพราะอะไรคะ
เพราะด่าเขา
มีความร้อน
ครับครับ
มีหนอนชัย
ครับ
ไอ้หนอนนี่มันเป็นไม่ใช่หนอนอย่างเมืองเรามันเลือด
โอ้
ร้อนใช่ไหมคะ
ย มันหนอนตัวโตโต
แดงหมดเลยมันร้อนแดงด้วย
ร้อนครับร้อนครับโอ้โห ปากคอหมดเลย
ปากไม่ดีนะคะ
อื
ต่อไปยมโลกียนรกขุมที่สิบมีชื่อว่ายันตะประสานรก
ม
นรกขุมนี้เป็นที่เก็บของพวกผัวเมียตีกัน ลงมาแล้วถูกทรมานยังไงคะ
อืม ก็มาตีกันอีกแหละ
มาฟาดกันอีกต่อไป
ครับ
ถ้าสามีตีภรรยาฝ่ายเดียวสามีก็มาถูกตีที่นี่
ครับครับครับ
นะ ถ้าตีกันทั้งคู่ก็มาตีกันต่อไปนะภรรยาตีสามีก็มาถูกตีที่นี่ใช้อะไรตีกันดูสิคะ
ใช่ กระบอง
กระบองกระบองมันทำด้วยอะไรคะ
ทำให้เหล็กอ่ะ
ทำด้วยเหล็กร้อนไหม
ครับร้อนครับ
พื้นที่ยืนที่เหยียบที่วิ่งอยู่ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนนะ
วิ่งไปวิ่งมา
อืมไล่ตีกันอยู่นั่นแหละ
โดดใช่ใช่
แล้วมีอีกด้านหนึ่งไหมคะที่มีภูเขาอ่ะนี่มันมีการทรมานในขุมขุมหนึ่งนะแต่ละอย่างไม่ค่อยเหมือนกันนะคะสุดแท้เราจะไปดูอะไรนะคะ
มี ครับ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  มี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 
พวกเขาไอ้พวกภูเขานี่มันก็
เขาก็กิ้งลงมาทับอีกแหละ
อ่าหนีบสัตว์นะเขาเรียกภูเขายนต์มันเลื่อนที่ได้นะหนีบ
เออ ครับครับ
สำหรับยมโลกียนรกสิบขุมก็หมดเท่านี้นะคะ
ครับ
กลับมาที่สำนักงานของพญายมราช กราบท่านพญายมราช ว่านรก สี่ร้อยกว่าขุมเนี่ยเราก็ดูพอสังเขปเพียงเท่านี้ถ้าโอกาสว่างๆจะมาขอดูอีกเนี่ยท่านจะอนุญาตไหมคะ
อนุญาตครับ
อนุญาตนะคะ
ครับ
ขอกราบทูลถามท่านพญายมราชว่า เมื่อสัตว์นรกพ้นจากนรกแล้วจะไปไหนอีกคะ
ต้องไปทรมานเป็นเปรต
เป็นเป็นเปรตขอไปดูแดนเปรตค่ะ แดนเปรตเนี่ยมีอยู่สิบสองจำพวก ขอพญายมราชท่านช่วยพาไปดู เปรตรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
ขี้เหร่
ขี้เหร่อ่ะ
ครับและพร้อม
อืม
โอ้
และชนิดอื่นๆมีไหมมีตั้งสิบสองชนิด
มีมีมี
มี ยังมีการทรมานอยู่บ้างไหม
มีครับ
มีนะแต่เบาใช่ไหมคะ
ครับ
ยังมีไฟอยู่บ้างไหมคะ
มีแต่น้อยหน่อย
ยังมีไฟแต่น้อยหน่อยนะบางอย่างต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาหยุดไม่ได้ถ้าหยุดแล้วไฟมันจะเผา
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
สำหรับเปรตประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สิบเอ็ดก็ไม่มีเวลาจำกัดอีกแหละตกเท่าไหร่ก็แล้วแต่กฎของกรรมนะคะ
อ่า
คุณลุงขอพญายมราชท่านดูเปรตประเภทหนึ่งสิคะมีชื่อว่าเวมานิกเปรต เห็นภาพไปยังคะ
เห็นครับ
เปรตประเภทนี้จะมีวิมานอยู่ เห็นไหมคะ
เห็น
ตัวเปรตอยู่ในวิมานนะ
ครับ
ก็แต่งตัวก็สวยดีละนะ วิมานก็สวยดีละ แต่ว่าออกมาข้างนอกได้ไหมล่ะ
ออกมาไม่ได้
ไม่ได้เพราะโผล่มามันมีอะไรอยู่
โอ้ มันมันมันหนีบเอา
ไอ้อะไรมันตัวมีเหมือนจักรหมุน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 เป็น
เออใช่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 
ฟันหัวเอาเลย
ใช่
นะโผล่มาไม่ได้นะ
ครับ
พวกนี้พวกชอบเลี้ยงนกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลี้ยงนกเลี้ยงปลากักขังให้อาหารกินให้ที่อยู่อาศัย อันนี้ก็ทำให้มันมีวิมานอยู่แต่ถ้าว่าออกข้างนอกไม่ได้นะคะสัตว์ทุกประเภทมันก็ชอบเสรีของมันใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
เมื่อกักขังมันตัวตายมาก็มาเป็นเปรตนะมีวิมานอยู่แต่ออกข้างนอกไม่ได้
อืมครับครับครับ
นะเนี่ยเขาเรียกเวมานิกเปรตนะคะ ขอพญายมราชท่านดูสิคะว่าคุณลุงบุญมีเนี่ยมาเคยมาเป็นเปรตอยู่ กี่ชาติคะ ขอให้ภาพปรากฏชัดๆ
ไม่มากครับไม่มาก
ไม่มากเท่าไหร่นะคะครบทั้งสิบสองประเภทไหมคะ
ครับ ครบครับ
ครบสิบสองประเภทนะไล่หมดเลยนะคะ
ครับ
ประเภทสุดท้ายมีชื่อว่าปรัตตูประชีวีเปรตประเภทนี้ยิ่งอายุนาน หลายกัปเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
อ่าพวกนี้ก็พอจะ ไปหาบุญหากุศลจากคนอื่นไปขอเขาที่ไปร้องกรี๊ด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 น่ะนั่นประเภทสุดท้ายนะคะ
ครับ
ปรัตตูปชีวีเปรตเหมือนอย่างเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะคะนั่นแหละเป็นปรัตตูปชีวีเปรต เมื่อพ้นจากเปรตแล้วขอดูภาพสิคะว่าจะไปเป็นอะไรต่อ
อืม
เป็นอะไรคะ
ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ข้ามไปสัตว์เดรัจฉานเลย
ครับครับครับ
อ่าส่วนที่เป็นอสุรกายมีไหมคะ
มีมี
มีนะขอดูภาพสิคะ
มี
ว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นอสุรกายอยู่กี่ชาติ
ไม่มากไม่มาก
ไม่มากนะ
ครับ
ขอดูชัดๆว่าอสุรกายเนี่ยรูปร่างเป็นไงมันอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยค่ะเดินไปเดินมา
พวกนี้ก็ อยู่พอประมาณรูปร่างก็พอประมาณ
ดำนะ
ครับแต่ดำ
ผมเผ้าเป็นไง
ผมเผ้ายาวลุงลัง
อืม
แล้วก็ผอมบ้าง
ผอมอ่ะผอมไอ้ชนิดผอมนะ
ครับครับครับ ครับ
ไอ้พวกนี้ในตามันลอกแหลกลอกแหลกนะ
ใช่
กลัวใครเขาจะเห็นหลบหลบซ่อนๆในตาโตนะมันไม่ระแวงอยู่ตลอดเวลากลัวใครเขาจะเห็นชนิดผอมๆที่คุณลุงเห็นนะพวกนี้มันกินของเน่าเป็นอาหาร
ในตาโต ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูภาพสิคะมันกินอะไรเป็นอาหาร
โอ้จริงจริง
กินอะไรคะ
มันกินเศษอาหาร เศษเนื้อ
สุนัขเน่ากลางถนนเอาไหม
โอ้ เอาทุกอย่างนี่
เอาทุกอย่างอ่ะกินของเน่าๆเป็นอาหารนะคะ
ถ้า
ถ้าดีขึ้นมาหน่อย
แต่ความจริง มันกินของที่เขาเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะบาปนะ
มันไม่ใช่น่าจะบาปหรอกที่มันกินกินเพราะความหิวไม่บาปนะคะ กฎของกรรมชั่วทำให้ต้องมาเป็นอสุรกายนะคะ
ครับ
แต่ถ้าว่าเมื่อพ้นจากเปรตมาแล้วพอจะหาของกินได้ก็ไปกินของเน่าๆที่ก็ทิ้งแล้วนะคะเพราะว่าสภาพมันหิวแต่เวลากินเนี่ยวัตถุมันยุบไปเปล่า
มันก็ไม่ยุบ
วัตถุมันไม่ยุบแต่สภาพมันเหมือนกินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ไม่ไม่ใช่บาปหรอกกำลังรับทุกขเวทนาเสวยความทุกข์อยู่นะคะ
อ๋อ
อสุรกายประเภทนี้เมื่อกินของเน่าๆเป็นอาหารนะได้สักช่วงหนึ่ง ก็พ้นจากพวกผอมๆมาเป็นอสุรกายอ้วนๆเห็นภาพไหมคะ
เห็นครับเห็นครับ
ตัวอ้วนๆดำมาเมื่อมเลยนะ
ครับ
ผมหยิกหยองเลยนะ
ใช่
ประเภทนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ
ครับครับครับ
หาของเส้นของสวงกินอ่า
ครับ
ไปจี้ใครพวกใจอ่อนๆจี้เขาหน่อยมันจะเจ็บตรงนั้นตลอดเวลานะแล้วนี่ต้องบนบานศาลกล่าวบางทีก็ทรงเจ้าเข้าผีได้นะคะ
ครับ
พวกนี้หาของกินไม่ใช่อะไรมันหิวนะคะ เมื่อพ้นจากอสุรกายแล้วต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานกราบท่านพญายมราช ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานขอท่านพ่อท่านแม่ท่านช่วย ขอดูภาพในอดีตว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยมีกี่ชาติเจ้าคะขอดูภาพเลย
มีมากเหมือนกัน
มีมากเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
คุณลุงเป็นตัวอะไรบ้างคะ
ตัวมดมากที่สุด
ตัวมดมากที่สุด
แล้วก็ปลา
เป็นปลานะคะ
ครับเป็นนก
อ่า
เป็นสุนัข
เป็นสุนัขอีกนะคะไล่ขึ้นมานะคะ
อ่า
ขอดูภาพว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่กี่ประเภทคะ
มีอยู่สามประเภทครับ
มีอะไรบ้างคะ
มีงู
อืม
ตะขาบ
อ๋อ
แมลงป่อง
ไส้เดือนมีไหม
มี
มีนะ
ครับ
เยอะไหมคะ
ไม่มากเท่าไหร่ครับ
เยอะแยะเยอะแยะนะอืม
ครับครับ
เมื่อพ้นจากสัตว์เลื้อยคลานต้องไปเกิดเป็นสัตว์สองเท้านึกถึงพระพุทธเจ้าท่านก่อน ขอบารมีท่านพ่อท่านแม่ท่านปู่ท่านย่านะคะขอพญายมราชท่านช่วยดูภาพ ว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นสัตว์สองเท้ากี่ชาติเจ้าคะ
ไม่มากเหมือนกันครับ
ไม่มากเป็นตัวอะไรบ้างคะ
เป็นนก
อืม
เป็นมนุษย์
อ่าฮะสัตว์สองเท้าหมายถึงสัตว์พวกสัตว์เดรัจฉานค่ะ
อ๋อสัตว์เดรัจฉานก็ มีนก มีกา
อืม
มีแร้ง
อ่า เมื่อพ้นจากสัตว์สองเท้าก็เป็นสัตว์สี่เท้าขอดูภาพว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นสัตว์สี่เท้าอยู่กี่ชาติคะ
ไม่มากเหมือนกัน
ไม่มากเหมือนกันเป็นตัวอะไรบ้างคะ
เป็นสุนัข
มีสุนัขนะคะ
ครับ
อ่าเป็น
แล้วก็ เป็นวัว
อ่า เป็นอะไรคะ
โอ้ แถมมาเป็นช้างซะอีกวะ
อ่า
อืม
ถ้าเป็นช้างก็พวกนี้ได้ทิพย์จักขุญาณหูทิพย์นะช้างอ่ะนะคะ
อ่า
อ่าเป็นสัตว์ใหญ่เยอะไหม
สัตว์ใหญ่หลายตัว
หลายตัวนะคะ
อ่า
อ่า เมื่อรวมปริมาณกันแล้วคุณลุงมีความรู้สึกว่าตอนเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีมากไหม รวมทั้งหมดเลย
มาก
มากนะเต็มที่นะคะ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้เข้าใจหรือยังคะว่าสัตว์เดรัจฉานแต่ละตัวตั้งแต่มดขึ้นมาเลยข้างในก็คือคนใช่ไหมคะ
ครับ
ข้างในก็คือคนเห็นเหตุเห็นผลที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าการฆ่าคนนะคะเราเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาก็นับชาติไม่ถ้วนแล้วเป็นหมดทุกอย่างเอาละกราบลาท่านพญายมราชค่ะ กราบลาท่านนายบัญชีนะคะกราบขอบพระคุณท่านพญายมราชที่ท่านช่วยพาไปเที่ยวนรกในวันนี้นะคะและขอบารมีพระพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่พาออกจากสำนักของพญายมราช
ครับ
มาสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช กราบท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ขอบพระคุณท่านที่ท่านพาไปศึกษานะคะ
ครับ
ต่อมาก็ขึ้นมาที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์มาหาท่านปู่ ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วกราบท่านปู่ท่านย่า กราบบนตักท่านเลยท่านทักท่านทักทายว่าไงคะวันนี้
ท่านหัวเราะยิ้มเลยครับ
ยิ้มนะไปเที่ยว
สนุกไหมท่านถาม
อ่าถามสนุกไหมฮะ
ครับครับครับ
แล้วคุณลุงว่าไงคะ
สนุกครับ
สนุกนะ
ครับครับ
แล้วขอพรกราบขอบพระคุณท่านที่ท่านช่วยนะคะที่วันนี้เมื่อพ้นขึ้นมาแล้วตอนนี้เราอยู่ดาวดึงส์ค่อยสบายใจหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ขอท่านปู่ท่านได้โปรดประกาศเชิญท่านที่เคยเป็นบิดามารดาและผู้มีพระคุณของคุณลุงมาก่อนที่อยู่สวรรค์กับพรหมโลกขออัญเชิญท่านมาประชุมที่นี่ หมายอย่างคะ
มาแล้วเต็มเลย
เต็มเลยนะคะ
โอ้
สวยๆทั้งนั้นนะทีนี้นะคะ
ครับ
นึกให้กายมีเท่าจำนวนท่านแล้วก็กราบขอ ท่านหมดเลยกราบขอบพระคุณท่านที่เคยเลี้ยงดูเคยสงเคราะห์มาเคยแนะนำให้เราประพฤติดีประพฤติชอบนะคะ
ครับ
กราบท่านทีนี้ต่อไปเราถอยหลังการระลึกชาติสมัยเป็นคนกันสักหน่อยดีไหมคะ ไม่เทปมันหมดอะนะคะ นึกถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเวลานี้พระองค์ประทับเป็นประธานอยู่หรือเปล่าคะ
อยู่ครับ
อยู่นะคะท่านท่านปู่ท่านย่าก็อยู่นะคะ
อยู่ครับ
ท่านพ่อท่านแม่ก็อยู่
อยู่
ขอบารมีสมเด็จพระบรมครูได้ทรงโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้าเห็นภาพตามความเป็นจริง ว่าข้าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นคนอย่างกับชาตินี้มากี่ชาติแล้ว ขอเห็นภาพพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โหหลายชาติแล้ว
เยอะอะคะ
ครับ
ขอให้ร่างกายที่คุณลุงเคยอาศัยเกิดและมันตายผ่านมาแล้วนอนเรียงซ้อนๆกันในพื้นที่กว้างหนึ่งกิโลเมตรยาวหนึ่งกิโลเมตรสูงสักสองกิโลเมตรพระเจ้าค่ะ
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ซ้อนกันสูงมาเยอะนะ
ครับครับ
นั่นเป็นอัตภาพที่คุณลุงเคยเกิดและมันตายมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ทีนี้ไล่ดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นภาพพระพุทธเจ้าชัดใช่ไหมคะ ขอบารมีพระพุทธองค์ช่วยให้ข้าพระพุทธเจ้าเห็นภาพตามความเป็นจริง ว่าข้าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงเป็นคนที่มี โอกาสเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่เป็นนักรบเนี่ยมีบ้างไหมมีสักกี่ชาติพระเจ้าค่ะ
มีหลายชาติครับ
มีหลายชาตินะคะ
ครับ
ขอดูตัวอย่างชัดๆสักหนึ่งชาติ ว่าสมัยนั้นคุณลุงเป็นอะไรคะ
เป็นพระมหากษัตริย์
เป็นพระมหากษัตริย์นะดูภาพนะคะ
ครับ
เห็นภาพพระราชวังที่อยู่ไหมคะ
เห็นครับ
ตอนนั้นแต่งตัวเป็นยังไงดูภาพ
แต่งตัวสวย
แต่งตัวสวยนะเครื่องแบบชาติไหนชนชาติไหน
ครับ ชาติไทยครับ
ชาติไทยโอ้ถ้าชาติไทยเนี่ยขอบารมีขอท่านปู่ท่านย่าช่วยเห็นภาพว่าคุณลุงเกิดเป็นพระมหากษัตริย์สมัยไหนคะ
สมัยสุโขทัย
อ้าวสุโขทัยเหรอคะ
ครับ
มีชื่อว่าอะไรคะ
อืม ยิ้มยิ้มเฉยๆครับ
ยิ้มยิ้มเฉย สมัยสุโขทัยนี่คุณลุงดูสิคะ ปกครองหัวเมืองหรือเปล่าคะ
ปกครองครับ
หัวเมืองนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เมืองหลวงนะคะ
ไม่ใช่ครับ
หัวเมืองแถวไหนคะดูภาพ แถวแถวทิศไหน
แถว ทำไม มาอยู่อยุธยาวะ
เอามาอยู่ที่แถวอยุธยาเหรอคะ
ครับครับครับ
อ่า อยู่แถวอยุธยาตอนนั้นสุโขทัยเป็นเมืองหลวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไทยยังอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะคะเป็นหัวเมืองเล็กหัวเมืองน้อยเป็นสมัยในการรวมบ้านรวมเมืองให้เป็นพวกเดียวกันคุณลุงเคยเป็นเจ้าเมืองสมัยนั้นนะคะแถวแถวอยุธยานะคะ
ครับ ครับครับ ครับ
ดูภาพอีกทีสิคะตอนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินนั่นน่ะคุณลุงมี มเหสีบ้างไหม
มี
มีลูกไหมคะ
มีครับ
มีนะดูช่วงชีวิตต่อไปเลย ว่าการเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันมีความสุขหรือความทุกข์
ทุกข์ครับ
ทุกทุกยังไงคะ
ทุกข์ กลัวข้าศึกจะมาลุกรานทุกข์
หนึ่ง
กลัวประชาราษฎรจะ ไม่มีความสุข
อืม
การทำมาหากินหรือก็จะไม่สะดวก
อืมเป็นทุกข์นะคะ
ครับ
ก็คิดตลอดเวลาใช่ไหมคะในเรื่องนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเขานะคะ
ใช่ครับ ครับ
มีป่วยบ้างไหมคะ
มีครับ
มีป่วยนะคะ
ครับ
อืมลูกมีไหม
มี
มีนะภาระเราก็ต้องมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผลสุดท้ายตายบ้างไหม
โอ้ยตาย
ตายนะ
ครับ
ตอนตายดูสิคะ เมื่อที่สมานกายออกจากร่างยศถาบรรดาศักดิ์นั่นมันตามไปโลกอื่นด้วยเปล่าคะ
ไม่ไปครับ
ไม่ไปเลยนะคะ
ครับ
นี่การเป็นพระเจ้าแผ่นดินเราก็เคยเป็นมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่อาศัยความดีของเราเคยเป็นเป็นใหญ่เป็นโตมาก่อนละ ต่อไปขอดูภาพนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าข้าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยมีทรัพย์มากมีสักกี่ชาติพระพุทธเจ้าค่ะ
มีหลายชาติครับ
มีหลายชาตินะขอดูใกล้ๆชัดๆสักหนึ่งชาติเจ้าค่ะตอนเป็นมหาเศรษฐี เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายนะแต่งตัวไงคะ
แต่งตัวธรรมดา
แบบคนไทยหรือต่างชาติ
คนไทยครับคนไทยครับ
คนไทยนะคะ มีบ้านช่องเรือนชานอยู่ยังไงคะดูภาพเลยคะ
อืม อยู่อยู่อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
ในเมืองอยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวสุโขทัยครับ
สุโขทัยอีกนะคะ
ครับ
อ่าก็อยู่สมัยสุโขทัยนะ
ครับ
บ้านช่องเรือนชานใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่นะตอนนั้นมีลูกมีเมียบ้างหรือเปล่า
มี
มีนะทำมาหากินอะไรนะคะประกอบอาชีพอะไร
ครับ ค้าขายกับ
ต่างประเทศอ่ะ หรือค้าขายในประเทศ
ค้าขายในประเทศแต่มีลูกค้ามาก
เอามีลูกค้ามาก
ครับ
ร่ำรวยนะคะ
ครับ
ความเป็นอยู่เป็นไงอาหารการกิน
สบาย
สบายนะคะ
ครับไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อนนะคะ
เงินทองมีเหลือใช้
ไม่เหลือใช้แล้วต่อไปก็ดูซิว่าตอนนั้นเคยป่วยบ้างไหม
ครับ ป่วยครับ
เคยมีความหนักใจทุกข์ใจเรื่องอะไรบ้างไหมขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยเกิดความรู้สึกชัดๆขอให้ดูภาพปรากฏชัดๆเคยลำบากใจเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า
มีครับมีความลำบาก
มีนะ ใจเรื่องอะไร
หนึ่ง กลัวเขาจะโกง
อ้าวกลัวเขาจะโกงเงินเรามีมากนี่
ใช่
อืม
สอง กลัวเขาจะปล้น
อ้าว
สาม กลัวเขาจะชิง
อืม มันก็เป็นทุกข์ระแวงไปหมดนะมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมคะ
โอ้โห ไม่มีความสุข
อ่า
รวยแค่ไหนก็ไม่มีความสุขครับ
อ่า ป่วยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผลสุดท้ายตายไหม
ตายผลที่สุดก็ตายตายแล้วก็เอาไปไม่ได้สักอย่าง
เอาไปเอาไปไม่ได้สักอย่างนะ
ครับ
เนี่ยการเกิดเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์มากนะคะก็เป็นที่ปรารถนาของคนเราก็เคยเป็นมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบารมีองค์สมเด็จพระประทีปแก้วขอท่านปู่ท่านย่าท่านช่วยเห็นภาพว่าการที่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมหาเศรษฐีได้นั้นเพราะทำความดีอะไรพระพุทธเจ้าค่ะขอให้ภาพปรากฏชัดๆ
ทำทาน
อืม
แล้วก็ปฏิบัติศีล
ทานมาอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับทานมาอันดับหนึ่งเลย
การให้ทานทำให้เราเป็นคนร่ำรวยนะคะอานิสงส์ของทานนี่ต่อไปขอดูภาพนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านก่อน
ครับครับ
ว่าข้าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นคนยากจนเข็ญใจเนี่ยมีบ้างไหมสักกี่ชาติพระเจ้าค่ะ
มีครับ
ตอนเป็นคนยากจนเป็นไงคะ
เป็นคนยากจนแม่ แสนสาหัสเหมือนกันครับ
เสียนสาหัสนะมีอาชีพทำอะไรคะ ดูภาพ
ทำสวน
ทำสวนนะคะ
ครับ
อ่า มีลูกมีเมียบ้างไหม
มี
ดูการทำมาดูการกินกันอยู่สิคะขอดูภาพเลย
การกินการอยู่ก็พอประมาณ
มันแล่นแค้นบ้างไหม
ก็ มี
ก็กินกินบ้างไม่มีกินบ้างนะคะ
ครับขาดขาดเกินเกิน
ทีนี้ทำ อ่าทำสวนก็ต้องทำงานหนักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหน็ดเหนื่อยก็มีความทุกข์ ที่ทุกข์ยากขนาดหนักนะมีบ้างไหมในด้านของความเป็นยากจนเป็นอะไรคะ
มี ป่วยครับ
ป่วยอืม ถึงขนาดยากจนมากๆก็มีไหม
มี
เป็นอะไรตอนนั้น
น้ำท่วม
น้ำท่วมพัดพาทรัพย์สินเสียหาย
อ่า ครับ
เกิดยากจนขึ้นมา
ครับ
อ่านี่กฎของกรรมนะคะนี่การเกิดเป็นคนยากจนเราก็เป็นมาแล้วขอดูภาพสิคะว่าที่ต้องเกิดเป็นคนยากจนเนี่ยเพราะกฎของกรรมในเรื่องอะไร
เรื่องขี้เหนียว
อ้าวเรื่องขี้เหนียวไม่ให้ทานใช่ไหม
ครับ
อืมขี้เหนียว
แต่หนีขี้เหนียว
อืม เลยยากจนเลย
ครับ
อ่า นี่ต่อไปขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่ท่านช่วยว่าการเกิดเป็นคนของข้าพระพุทธเจ้านั้นที่เคยเกิดเป็นคนสวยหน้าตาดีมีความสดชื่นมีสักกี่ชาติพระเจ้าค่ะ
โอ้มีหลายชาติ
มีหลายชาตินะคะ
ครับครับครับ
ดูภาพชัดๆสิคะตอนเป็นคนสวย
ครับ
หน้าตาเป็นไง
สวย
หน้าตาสวยนะ
ครับ
หน้าตาดีนะคะ
ครับ
อ่าเพราะทำความดีอะไรพระพุทธเจ้าค่ะจึงได้เกิดเป็นคนสวยได้
ปฏิบัติศีลครับ
ปฏิบัติศีลนะคะงั้นพวกศีลบริสุทธิ์ก็มาเป็นคนสวยนะคะ
ครับ ครับครับ
นึกถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นคนขี้ริ้วขี้เหร่มีบ้างไหมคะ ดูสิมีสักกี่ชาติ
มี
มีกี่ชาติให้ดูสิคะ
เขามีหลายชาติเหมือนกัน
มีหลายชาติเหมือนกันนะตอนเป็นขี้ริ้วขี้เหร่เป็นไงดูพระร่างกายนี่
ครับ อืม ไม่อยากพูดเลยครับ
ทำไมคะ
ไม่ขี้เหร่มาก
มันขี้เหร่มากหูตาปากจมูกมันวางไม่ถูกจังหวะจะโคน
<laughs>
เนื้อตัวไป กระดำกระด่าง
ครับ
การเกิดเป็นขี้คนขี้ริ้วขี้เหร่นี่มันเป็นกฎของกรรมในด้านไหนคะ
โอ้โห ใน ด้านความเมตตาครับ
ขาดเมตตา
ครับ
พวกโหดร้ายนะ
ครับ
ด้วยหน้าบึ้งขึงจอเนี่ยมันก็ไม่สวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่การเกิดเป็นคนเนี่ยเราเป็นมาทุกระดับแล้วใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ
เห็นภาพอย่างนี้แล้วคุณลุงอยากเกิดอีกไหมคะ
ไม่เอาอีกแล้วครับผมขอแต่ในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
เลิกเลยนะคะ
ครับ
ไม่เอาแล้วนะคะ
ครับ
เข้าไปกราบลาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ว่าเนี่ยอาศัยคำสอนของพระพุทธองค์ทำให้ข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกตัวว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลิกกันทีการเกิดนะคะ
คร
ขัอไปพระนิพพาน
บ ขอไปปณิพานแห่งเดียวครับ
ชาติเดียวห้ากราบท่านปู่ท่านย่าท่านพ่อท่านแม่นะคะ
ครับ โอ้ยท่านท่านแม่ดีใจด้วย
นี่เวลามันก็ ท่านแม่ดีใจเหรอคะอ่า
มือลูบหลังเลย
ท่านพูดว่าไงไหมคะ
ยิ้มแล้วก็มือลูบหลังครับ
นะคะแล้วหลวงพ่ออยู่ไหมคะ
ครับ อยู่ครับ
อยู่ด้วยนะคะ
ครับ
นะกราบลาท่านนะคะเอิญเวลาหมดเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหน้าเทปสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ